สวัสดีค่ะ ก็มาต่อกันในคลิปนี้นะคะ ในส่วนของการจัดการข้อมูลที่ค้างไว้เมื่อคลิปก่อนนะคะ ก็คือหัวข้อของการ merge การ merge นะคะในภาษา SQL เนี่ยมันมีประโยชน์อย่างไร ก็คือมันจะใช้ในการซิงค์ข้อมูลระหว่างตาราง แล้วก็สามารถที่จะทำงานในการ insert update delete ให้กับตารางใดตารางหนึ่งได้นะคะ โดยมีเงื่อนไขที่เราสามารถที่จะสั่งมันทำงานได้นั่นเอง เวลาที่ทำมันก็จะใช้เพียงคำสั่งเดียว แต่ว่าอาจจะต้องเขียนคำสั่งเยอะหน่อยนะคะ แล้วก็มันทำให้เราไม่ต้องมาทำงานทีละ record นะคะ เหมาะกับงาน ETL Data Migration แล้วก็ Data Sync นะคะ ETL คืออะไร ก็คือเป็นกระบวนการดึงแปลงโหลดข้อมูล ใช้บ่อยในกลุ่มของ Data Warehouse นะคะ แล้วก็ Data Migration นะคะ เป็นการย้ายข้อมูลจากระบบเก่าเนี่ยไปยังระบบใหม่ เป็นย้ายครั้งใหญ่นั่นเอง ก็คือย้ายเพื่อสิ่งใดสิ่งหนึ่งก็แล้วแต่เหตุผลของแต่ละที่นะคะ แล้วก็ Data Sync นะคะทำให้ข้อมูลในหลายระบบเนี่ยตรงกัน แล้วก็มีการอัปเดตตลอดเวลา อาจจะมีการเก็บ Data ไว้หลายที่นะคะ แล้วต้องการให้ข้อมูลในตารางเนี่ยมันมีค่าตรงกัน สมมุตินะคะในการทำงานเนี่ยจะมี 2 ตาราง ก็คือตาราง Student ที่เป็นตารางหลักนะคะ แล้วก็ตาราง Student Import เนี่ยก็จะเป็นข้อมูลใหม่ที่มีการนำมาเปรียบเทียบกับตารางเดิมนะคะ แล้วก็จะมีการนำข้อมูลเนี่ยอาจจะเป็น insert update หรือ delete นะคะ ทั้ง 2 ตารางเนี่ยให้มันมีค่าเท่ากันนะคะ อันดับแรกเนี่ยก็อาจจะใช้คำสั่งในการสร้างตารางสำหรับท่านใดที่ต้องการจะฝึกก็ใช้คำสั่งตัวนี้นะคะ สร้างตารางได้เลย ทั้งตารางที่ 1 แล้วก็ตารางที่ 2 เสร็จแล้วก็อาจจะใช้คำสั่งก่อนหน้านี้ที่เคยสอนก็คือการ insert data เข้าไปแล้วให้ข้อมูลทั้ง 2 ตารางเนี้ยมีค่าทั้งเหมือนกันแล้วก็ไม่เหมือนกันในบาง record สมมุติว่ามีตาราง student มี Data ดังนี้ มีทั้งหมด 4 แถว โดยที่มี student ID เป็น 1 2 3 4 แล้วก็ตาราง student import จะมี student ID เป็น 2 3 4 5 ความต่างก็คือ student เนี่ยจะมี student ID 1 แต่ไม่มี student ID 5 แต่ตาราง student import ไม่มี student ID 1 แต่มี student ID 5 ดังนั้นเราจะทำการ merge 2 ตารางนี้นะคะ โดยมีเงื่อนไขและการใช้คำสั่งดังนี้นะคะ ก็คือสั่งด้วยคำสั่ง merge student ก็คือ as t ตัว as t นี้ก็คือเป็นการบอกว่าตาราง student เนี่ยเราจะให้ชื่อใหม่ว่า t แล้วก็ทำการ using student import ก็คือข้อมูลที่จะนำเข้า as s ก็คือให้ชื่อว่า s นะคะ t คือตัว target target ก็คือตัวเดิม student ตัว s ก็คือ student import on ก็คือให้มีเงื่อนไขที่ field student ID ที่เท่ากัน ทีนี้เราก็มาดูเงื่อนไขเขาบอกว่าถ้าเจอ student ที่ตรงกันนะคะ ให้ทำการอัปเดตในตัว student ก็คือเอาข้อมูลใน student import เนี่ยมาอัปเดต ดังนั้น student ID ที่เท่ากันก็คือ 2 3 4 นี้นะคะ ก็ทำการอัปเดตข้อมูลลงไปใน student ด้วยคำสั่งนะคะ when matches then update set ก็คือ field t first name เท่ากับ s first name ก็คือตัว name ตัวนี้นะคะ เท่ากับ first name ของตัวนี้ก็คือเอาค่าจากตารางเนี้ยมาอัปเดตในตารางนี้นะคะ นี่ก็คือในกรณีที่มันเจอตรงกัน เจอ student ID ที่ตรงกัน ทีนี้ when ถ้าไม่เจอใน student ก็จะใช้คำสั่ง when not matches by target then หมายถึงว่าถ้าไม่เจอในตาราง student ก็คือตาราง target เนี่ย ตารางหลักเนี่ย เราจะให้ทำการ insert ก็คือตัวนี้ตัวเดิมใช่ไหมคะ ตัวนี้ตัวใหม่ ก็จะเอาตัวใหม่เนี่ยมา insert ใส่เข้าไป ดังนั้นตัวที่ไม่มีของ student ก็คือ id 5 ก็จะเอา student id 5 นี้มาใส่ในตาราง student ทีนี้เรามาต่อด้วยเงื่อนไขต่อมา ถ้าอยู่ใน student แต่ไม่เจอใน student import ล่ะ ให้ทำการลบออกใน student ก็คือ when not matches by source then แล้วก็ใช้คำสั่ง delete ก็คือถ้าไม่เจอใน student import ให้ทำการลบใน student ก็คือใน student import ไม่เจอก็คือ id 1 นะคะ ดังนั้นจะทำการลบที่ table student ก็คือลบที่ id 1 ดังนั้นตรงนี้ก็จะหายไปที่เป็น student id 1 นะคะ นี่ก็เป็นคำสั่งเดี๋ยวเราไปดูของจริงกันเลย สมมติตรงนี้นะคะ ให้ดูเนาะ select student เราได้มาแล้วนะคะ นี่ก็คือ data คือมี student id 1 แต่ไม่มี student id 5 ส่วน select star from student import ไม่มี student id 1 แต่มี student id 5 ทีนี้เรามาทำการ merge จากคำสั่งที่อธิบายเมื่อตะกี้นี้นะคะ merge เสร็จเรียบร้อยนี่นะคะ 5 row affected เสร็จแล้วเรามา select ดู table student student id 1 หายไปแล้วนะคะ แล้วก็มี student id 5 มาแทนที่แล้ว ก็คือตรงตามเงื่อนไขที่อธิบายเมื่อตะกี้นี้เรามาดูอีกหนึ่ง table ก็คือ table ใหม่ import ก็มีค่าเท่ากันแล้ว นี่ก็เป็นคำสั่งในการ merge นะคะ ก็ถือว่ามีประโยชน์มากในการที่เราต้องการที่จะมีการ sync Data ระหว่าง Table นะคะ ให้มันมีค่าที่เท่ากันนะคะ ด้วยคำสั่ง merge นั่นเอง ก็ไปลองศึกษาแล้วทดลองใช้กันดูนะคะ ขอบคุณค่ะ